คำว่าพระสกิทาคามีมรรค หมายความถึงว่า ผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นพระสกิทาคามีผล อันนี้อารมณ์จะต้องเลยพระโสดาบันมาแล้ว เพราะว่าพระโสดาบัน มีทรงคุณธรรมสี่ประการคือนึกถึงพระพุทธเจ้าเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ และมีศีลบริสุทธิ์ ส่วนที่แถมที่เกินก็คือมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ นี่หมายถึงว่ามีความมั่นคงจริงๆคำว่านับถือพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์นี่ เขาหมายถึงว่าเป็นบุคคลที่ไม่ละเมิดคำสั่งหมายถึงศีล สิ่งใดที่พระองค์ทรงสั่งห้ามตามพระธรรมวินัย สิ่งนั้นท่านที่เป็นพระโสดาบันย่อมไม่ปฏิบัติ สิ่งใดที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ทรงแนะนำให้ปฏิบัติ นั่นเป็นทางของพระโสดาบันปฏิบัติด้วยความไม่ยาก เฉพาะอาศัยที่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าจริงๆจึงทรงศีลบริสุทธิ์ คำว่าศีลของพระโสดาบันก็ต้องหมายเอาถึงกรรมบถสิบด้วย คำว่ากรรมบถสิบเป็นทั้งศีลเป็นทั้งธรรม และมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ อยู่ในขอบเขตของศีลในวงจำกัด ตอนนี้สำหรับพระสกิทาคามี ถ้าจะกล่าวกันไปก็เป็นแต่เพียงว่า มีจริยาทั้งหมดเหมือนพระโสดาบัน แต่ว่าระงับความโลภระงับความโกรธระงับความหลงให้เบาบางลงกว่าพระโสดาบัน นี่เราก็ย้อนไปดูพระโสดาบัน ว่ามีกรรมฐานอะไรเป็นอารมณ์บ้าง พระโสดาบันมีมรณานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์ นึกถึงความตายเป็นปกติ เมื่อรู้ตัวว่าจะตายก็ไม่ยอมตายเลว จะตายอย่างดี นี่ก่อนที่จะตายดีหรือเป็นผีดีก็ต้องเป็นคนดีก่อน คนจะเป็นคนดีได้ก็ต้องอาศัยมีพุทธานุสติกรรมฐานธรรมานุสติกรรมฐานสังฆานุสติกรรมฐาน ศีลานุสติกรรมฐาน และพรหมวิหารสี่อุปสมานุสติกรรมฐาน ยิ่งกว่านั้นก็มีหิริโอตตัปปะประจำใจ อย่างนี้เป็นพระโสดาบัน นี่พระโสดาบันคุณทรงคุณธรรมได้อย่างนี้ สำหรับพระสกิทาคามีก็ทรงคุณธรรมเหมือนกัน แต่ว่าสำหรับพระสกิทาคามีมรรคเบื้องต้น ก็เพิ่มอภัยทานตามที่กล่าวมาแล้วเมื่อคืนนี้ คือรวบรวมกำลังใจของพรหมวิหารสี่ให้หนักขึ้น มีความเข้มข้นยิ่งขึ้น เมื่อกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่บุคคลทำให้เราไม่ถูกใจเราให้อภัยไม่ถือโทษโกรธคนนั้น ถ้าอารมณ์ทรงอยู่ได้อย่างนี้จริงๆก็จัดว่าเป็นพระสกิทาคามีมรรคอย่างหยาบ ยัง ยังไม่ถึงสกิทาคามีผล มีการที่จะปฏิบัติตนในเพิ่มถึงพระสกิทาคามีผล ก็ต้องเพิ่มกรรมฐานและวิปัสสนาญาณบางอย่างควบคุมเข้ามา เพราะว่าสำหรับวิปัสสนาญาณในด้านพระโสดาบันนั้นในด้านสักกายทิฏฐิ ยังไม่มีการรังเกียจในร่างกาย อารมณ์ยังไม่ละในร่างกายเด็ดขาด เพียงแต่เพียงมีความรู้สึกว่าร่างกายมันจะต้องตาย ความพอใจในร่างกายว่าเป็นของสวยสดงดงามของน่ารักน่าชมยังมีอยู่ นี่มาด้านพระสกิทาคามี แล้วก็มาเพ่งดูตามคำสอน ท่านบอกว่าพระสกิทาคามี บรรเทาความโลภบรรเทาความโกรธ บรรเทาความหลง เนื้อการที่จะบรรเทาความโลภต้องต้องทำยังไง ก็ต้องเพิ่มกรรมฐานเข้ามาอีกกองหนึ่ง นั่นก็คือจาคานุสติกรรมฐาน ด้วยหรือว่าจาคาอนุสติ จาคานุสตินี่หมายถึงว่าจิตคิดอยู่เสมอ ในการที่จะกำจัดความเหนียวแน่นความตระหนี่ ด้วยความโลภในทรัพย์สิน มีความรู้สึกด้วยอำนาจของปัญญา ว่าคนที่มีความตระหนี่เหนียวแน่น เกาะอยู่ในทรัพย์สินมากเกินไปจนกระทั่งไม่สามารถจะบริจาคทานการสงเคราะห์ ไม่มีการเกื้อกูลบุคคลอื่นให้มีความสุขตามที่เราจะพึงช่วยได้ อย่างในสมัยปัจจุบันเขาเรียกว่าไม่รู้จักลดช่องว่าง แต่ความจริงไอ้การลดช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจน มีการสงเคราะห์เกื้อกูลซึ่งกันและกันนี่พระพุทธเจ้าสอนมานานแล้วแต่ชาวโลกไม่มีความเข้าใจ ไม่ปฏิบัติตาม เนื้อการที่จะเป็นพระสกิทาคามีก็ต้องมีจาคานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์ สำหรับจาคานุสติกรรมฐานตัวนี้ความจริงก็มาจากพรหมวิหารสี่นั่นเอง การที่เราจะสละทรัพย์สินให้แก่บุคคลอื่นใด เพราะทรัพย์สินเราหามาโดยยากเราก็จะให้ได้โดยอำนาจหนึ่งเมตตาความรัก กรุณาความสงสาร ถ้าเราเกลียด ไม่สงสารเราก็ไม่ให้แน่ และอย่างดีที่สุดก็ให้ด้วยความไม่เต็มใจ นี่สำหรับพระสกิทาคามีไม่อย่างนั้น มีอารมณ์ใจคิดอยู่เสมอ ว่าทรัพย์สินเป็นของนอกกาย แม้แต่กายของเราเองเรายังควบคุมให้มันดีตลอดกาลตลอดสมัยไม่ได้ห้ามความตายไม่ได้ เราจะสงเคราะห์เพื่อนมนุษย์และสัตว์ที่ที่เรียกกันว่าเพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย ให้มีความสุขตามฐานะที่เราจะพึงทำได้ และจาคะตัวนี้เป็นการให้ตัดขาด ให้เพื่อการสงเคราะห์จริงๆ ไม่มีความหวังในผลตอบแทน แม้แต่คำสรรเสริญเยินยอจากบุคคลผู้รับก็ไม่ต้องการไม่ต้องการ ให้โดยการมีความหวังว่าคิดว่าจะตัดโลภะความโลภในจิต ให้มันขาดไป แต่ว่าทั้งนี้ไม่ใช่หมายความว่ามีเท่าไรให้หมดเท่านั้น การให้ต้องคิดพิจารณาดูก่อนว่าให้แล้วเราจะเดือดร้อนไหม ถ้าให้จนถึงกับเราเดือดร้อนพระพุทธเจ้าทรงตำหนิ แต่สำหรับว่าท่านที่เป็นพระโสดาบันก็ดี พระสกิทาคามีก็ดีเป็นคนประกอบด้วยศรัทธา ฉะนั้นท่านพวกนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงห้ามรบกวนท่านบุคคลประเภทนี้ ถ้าขอเข้าท่านก็นึกว่ามีความจำเป็นท่านก็ให้ แต่ขอบ่อยๆเป็นเกินวิสัยของสมณะคนขอเลยไม่ใช่พระกลายเป็นขอทานไป ฉะนั้นถ้าเราจะพึงรู้ว่าบุคคลใดเขามีศรัทธา ก็อย่าอ้าปากขอ ถ้ากิจนั้นไม่จำเป็นถึงที่สุด เช่นผ้ามันไม่ขาดถึงท่านจะนุ่งไม่ได้นี่จะไปขอเขา มันยังใช้ได้ก็ยังอย่าขอ มันไม่อดถึงจะตายก็จะไปออกปากขอ อาการขอมันเป็นจริยาของความเลวไม่ใช่จริยาของความดี เมื่อคนขอนี่ต้องตัดอารมณ์อาการหน้าด้านหรือมีความรู้สึกในด้านนี้ออกไป นี่การขอบ่อยๆหรือขอเกินจำเป็นไม่ใช่สมณวิสัยฉะนั้นพระพุทธเจ้าจะทรงห้าม ว่าแต่คุณใดถ้าเป็นพระเสขะห้ามการขอทุกอย่าง เว้นไว้แต่สิ่งนั้นมันถึงที่สุดที่เราไม่สามารถจะทรงตัวได้ จำเป็นจะต้องขอก็ขอแต่เฉพาะในจุดที่จำเป็นมีค่าไม่สูงนัก ตรงนี้เพราะอะไรเพราะว่าอารมณ์ของพระโสดาพระสกิทาคามีพรหมวิหารสี่ประจำย่อมมีเป็นคนมีใจดีก็เกื้อกูล นี่สมัยในสมัยพระพุทธเจ้าก็มีพระขอ ในสำนักของพระโสดาสกิทาคาจนเกินพอดีมีเยอะแยะไป นั้นเหตุนี้ปรากฏขึ้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงห้ามขอ นี่สำหรับพระเราต้องมีการสำรวมในด้านนี้ให้มาก ถึงแม้ว่าท่านจะไม่เป็นพระโสดาบันกันก็จงอย่าเอ่ยปากขอถ้าไม่มีความจำเป็นจริงๆขอเขามากเกินไปใช้เขามากเกินไปมันเป็นการรุ่มร่ามไม่ใช่วิสัยของพระ จงมัธยัสถ์อาการทุกอย่าง อย่าคิดว่าถ้าเขาให้ก็ได้ใจขอกันหนัก นี่สำหรับพระสกิทาคามีมีอารมณ์ในการให้ไม่ใช่มีอารมณ์ในการขอ หรือพระโสดาบันก็เหมือนกันมีอารมณ์ในการให้ไม่ใช่มีอารมณ์ในการขอ นี่วัดกำลังใจของเราว่าการปฏิบัติจิตของเรา เข้าถึงพระโสดาปัตติมรรคและสกิทาคามีมรรคแล้วหรือยัง เป็นอันว่ามีอารมณ์คิดจะให้อยู่เป็นปกติไอ้การความโลภมันก็บรรเทาลง การคิดว่าจะคิดโกงคิดโจงเขาไม่คิดอยู่แล้ว นี่การตะเกียกตะกายแสวงหาทรัพย์เกินพอดีย่อมไม่มีกับพระสกิทาคามี เพราะจิตเริ่มเป็นสุข มีเท่าไรก็เป็นสุขแต่การหากินต้องหา แต่หาแบบสบายๆอย่างอารมณ์ที่มีความสุขไม่เบียดเบียนตนจนเกินไปจนเกินไป นี่เป็นอันว่าพระสกิทาคามิมรรคเพิ่ม จาคานุสติกรรมฐานก็ไม่กฎหนึ่งบทหนึ่งทำเป็นฌานสมาบัติ ให้อารมณ์ทรงตัวคิดไว้เสมอ การคิดไว้เสมอมีความรู้สึกไว้เสมอนี่ชื่อว่าเป็นอาการทรงฌาน ถ้าทั้งนั่งภาวนาตามปกติโดย เวลาเลิกแล้วจิตไม่ได้คิดจิตมีความเร็วอันนี้ไม่ใช่พระสกิทาคาและอนาคา มันเป็นจิตของสัตว์ในอบายภูมิ จงใคร่ครวญคิดไว้จะไปนั่งภาวนาเฉยๆนั่งภาวนาเฉยๆนี่อารมณ์ใจมันไม่ดีมันก็ดีแค่ภาวนา บางทีก็ภาวนากันไปเป็นปกติ เวลาภาวนาก็จิตก็สั้นไปโน่นสั้นไปนี่มันใช้ไม่ได้ มันต้องมีปัญญาใคร่ครวญมีความรู้สึกอยู่ตลอดเวลา ถ้าอาการอย่างนี้มีอยู่แล้วก็ในแดนไหนก็แดนนั้นมีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ไม่มีความเร่าร้อน นี่อันดับข้อที่สองพระสกิทาคามีระงับความโกรธลงไปได้มาก ตัวนี้ก็ไม่ไม่จำเป็นแล้วเพราะว่ามีพรหมวิหารสี่เป็นประจำแต่ถ้าว่าพระอนาคามีก็เพิ่มอารมณ์ที่กล่าวมาแล้วว่าให้อภัยทาน นอกจากจะระงับความโกรธยับยั้งความโกรธได้ความโกรธมันยังมีอยู่ อย่างพระโสดาบันยังมีความโกรธแต่ถ้าว่าไม่ทำร้ายเขาคนโกรธแล้วยังพยาบาทอาจจะคิดแหมไอ้เจ้านี่มันเลวจริงๆไม่คิดจะฆ่าไม่คิดจะทำร้ายแต่ว่าคิดว่ามันเลวเจ็บยังเจ็บใจ แต่ไม่คิดฆ่าไม่คิดทำร้ายแต่ไม่อยากสังคมสมาคมด้วย ยังมีอาการใบหน้าเครียด แต่มาถึงพระสกิทาคามีอาการเครียดของใบหน้าไม่มี โกรธยังมีความโกรธ ไม่ชอบใจคิดไว้ว่าไม่ชอบใจยังมีอยู่ แต่อารมณ์จิตอีกส่วนหนึ่งก็พยายามหักห้ามความโกรธหักห้ามความพยาบาท คิดให้อภัยกับบุคคลผู้กระทำความผิด โดยมีความรู้สึกว่าจิตของบุคคลคนนี้เป็นจิตของสัตว์ในอบายภูมิ ซึ่งเป็นทึ่งเป็นธาตุของกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรมเราไม่ควรจะตอบแทนในการลักษณะเช่นเดียวกัน เมื่อเขาจะเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเรื่องของเขา เราไม่สนใจให้อภัยกับความผิดของเขา นี่เป็นอารมณ์ของพระสกิทาคามิมรรค นี่มาด้านความหลงตอนนี้ก็มาจับสกายทิฏฐิเคร่งเครียดขึ้น เคร่งเครียดขึ้นตอนไหน เคร่งเครียดขึ้นเพราะว่ามาพิจารณานอกจากจะเห็นว่าร่างกายของเรามันจะตายแล้ว ก็มามองที่ร่างกายว่ามันเป็นของไม่เที่ยง เป็นอันว่าเพิ่ม กายคตานุสติก็อสุภกรรมฐานหนักขึ้น โดยมาพิจารณาว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันตายตายแน่ มันเป็นพระโสดาบันคิดว่าแค่ตาย แต่ยังมีความพอใจในลักษณะของร่างกายในผิวพรรณของร่างกาย การสดสวยงามของการตกแต่งร่างกาย แต่มาในด้านพระสกิทาคามีนี้เพิ่ม เพิ่มอารมณ์ที่มีความรู้สึกว่าร่างกายมันเป็นเพียงธาตุสี่เข้ามาประชุมกัน แล้วก็มีความสกปรกทุกทุกด้าน เสลดน้ำลายสกปรก เหงื่อใครสกปรก เลือดและเนื้อสกปรกน้ำเหลืองน้ำหนองสกปรกอุจจาระปัสสาวะสกปรก รวมความมาทุกส่วนของร่างกายนี่มันสกปรกจริงๆ เมื่อสกปรกก็รู้สึกว่ามันเป็นของน่าเบื่อ ไม่น่ารักแต่ก็ยังยังไม่หมด แต่อารมณ์ในการพิจารณาให้ร่างกายของคนและสัตว์ทั้งตัวเองแม้เกิดอาการสลด ว่าร่างกายนี้มีสภาพไม่ต่างอะไรกับส้วมเคลื่อนที่ พอจะมือมองดูไปทุกจุดทุกประการมันก็เต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก ผิวนิดเดียวที่เรามองเห็นก็ว่าสวย แต่ทั้งๆที่ผิวที่เราเห็นว่าสวยนั่นแหละก็ต้องชำระล้างกันทุกวัน ถ้าปล่อยเกิดกลางไม่อาบน้ำไม่อาบท่าไม่เช็ดตัวไม่ชำระล้างสักเจ็ดวันมันก็ทนไม่ไหว นั่นแสดงว่าแม้แต่ผิวกายที่เราเห็นว่าสวยมันก็สกปรก ถ้าส่วนที่อยู่ในผิวกายลงไปข้างในถ้าลอกหนังลงไปนิดเดียวเลือดจะไหลซึมออกมา เห็นเลือดมีกลิ่นเลือดเหม็นคาวเราก็พาซี่ซีนว่าเลือดสกปรก นี่ลอกเนื้อเข้าไปภายในเห็นตับไตไส้ปอดอาหารใหม่อาหารเก่าอุจจาระปัสสาวะ น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเต็มไปหมด ตอนนี้ดูไม่ได้มันสกปรกจริงๆอารมณ์เบื่อจากร่างกายที่เห็นว่าที่เห็นว่าสวยสดงามเป็นของน่ารักมันก็เริ่มเริ่มคลายตัวลงไปยังไม่หมด กำหนดจิตเป็นเอกคตารมณ์เป็นฌาน ไม่มีไม่มีความรู้สึกเมามันในร่างกายแต่บางขณะย่อมปรากฏบ้าง เนื้อการของสกายทิฏฐิตัวนี้ และก็มาพิจารณาด้วยกายคตานุสติและสุภกรรมฐาน เพื่อตัดความหลงในร่างกาย เห็นว่าร่างกายสกปรกแล้วจะเห็นว่าร่างกายมีสภาพจะต้องสลายตัว ยึดถือดึงดันดึงมันไว้ไม่อยู่ นี่เป็นอนุว่าอารมณ์จิตตรงนี้ ถ้าเราจะเข้าไปพิจารณาว่าจุดไหนหนอที่เราจะเป็นพระสกิทาคามี หรือว่าเป็นสกิทาคามีผล มันมีอารมณ์พอที่จะพิจารณาได้ นั่นก็คืออารมณ์ความรู้สึกในด้านเพศตรงกันข้าม คือเรื่องของเพศ มันเริ่มสลายตัวลงไป ความรู้สึกสนใจในในเรื่องของระหว่างเพศ มันมีเหมือนกัน แต่ถ้าว่าน้อยเต็มที ยามปกติมันจะมีมีความรู้สึกกระสันในเรื่องของระหว่างเพศ แต่ว่าบางครั้ง เห็นคนเดินผ่านไปผ่านมาก็จะมีความรู้สึกขึ้นมาบ้าง แต่ถ้าว่าโดยฉับพลันนั่นเอง ในขณะสู้ขณะเดียว จิตก็จะสลายจากความพอใจ เพราะอะไรเพราะอารมณ์เห็นร่างกายเต็มไปด้วยความสกปรก เห็นผ้า ตาทะลุไปถึงหนัง ทะลุจากหนังเข้าถึงเนื้อทะลุของเนื้อเข้าถึงตับไตไส้ ไส้ปอด มองเห็นทะลุปลุกโปร่งว่าทุกส่วนของร่างกายคนและสัตว์มันเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก และมีความเสื่อมโทรมเป็นปกติ ไอ้อาการของคนทรงเต็มไปด้วยความทุกข์เพราะกัน ต้องบริหารร่างกายแน่นร่างกายทรุดโทรมไปกฎธรรมดา และในที่สุดมันก็สลายไป ตัวนี้เป็นทำให้กำลังใจคลายความพอใจในร่างกายของบุคคลอื่นเสีย แม้แต่ร่างกายของตนเองก็มีความเหนื่อยหน่ายเบื่อหน่ายไม่พึงปรารถนา แต่ถ้าว่าอารมณ์ความพอใจในร่างกายยังไม่หมดยังเหลือบ้าง นี่มาได้ความโกรธก็ยังมีอยู่ แต่มีเบาๆกระทบปังโกรธปัง เมื่อโกรธแล้วก็ระงับความโกรธด้วยการให้อภัยใช้เวลานานไม่เกินห้านาทีอารมณ์นั้นก็คลายหายไป และก็ไม่ติดใจในความผิดของบุคคลอื่น มาด้านถึงความโลภที่มีอารมณ์จิตสบายพอใจตามฐานะที่ทรงอยู่ ยังไงไงก็คิดว่าถ้าเลี้ยงตัวรอดเป็นพอ นี่ถ้าอารมณ์จิตของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย มีอารมณ์เบาในด้านโลภะความโลภ มีความพอปรากฏขึ้นในจิต คิดว่ามีมากก็พอมีน้อยก็พอแต่ไม่ได้แนะนำให้ทำมาหากินกันนะ มันได้เท่าไรรู้สึกพอปีนี้ได้มากพอปีหน้าได้น้อยพอคือดิจิตไม่ดิ้นรน โดยมีการยอมรับนับถือว่าไอ้เหตุผลที่เพิ่งได้มามันก็เป็นไปตามกฎตามความสามารถตามกาลสมัย ที่มันจะส่งขึ้นมาได้หรือจะหามาได้ ความโกรธระงับขึ้นได้โดยฉับไว ไม่มีการผูกพันในการพยาบาท อาการของทางกายที่มีความพอใจระหว่างเพศหรือวัตถุต่างๆความสวยสดงดงามของวัตถุก็ดี ความสวยสดงดงามของร่างกายของบุคคลก็ดี สลายไปจากใจเกือบหมดสิ้น นี่ถ้ามีอารมณ์อย่างนี้องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงตรัสว่าท่านผู้นั้นเป็นพระสกิทาคามี อาดาสำหรับวันนี้การมีแนะนำกันก็หมดเพียงแล้ว ต่อนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา